ยังอยู่ที่เรื่องน้ำในภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ที่จังหวัดชัยภูมิเขากำลังมีการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำจุฬาภรณ์แบบสูบกลับนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือภาษาอังกฤษเรียกกันว่า อี ไอ เอ นะครับ ถ้าจะขยายความเพิ่มเติมครับ โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ ถือว่าเป็นระบบเก็บพลังงานที่มีต้นทุนค่อนข้างต่ำสำหรับระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับวิธีการอื่นๆนะครับ ช่วยบริหารจัดการไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญยังสามารถช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากกระบวนการผลิตไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าในลักษณะนี้อยู่ สาม แห่งครับ แห่งแรกอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีครับ แห่งที่สองคือเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาครับส่วนที่อยู่ในแผนการก่อสร้างก็ล่าสุดอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ก็คือที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ แต่จริงๆก่อนที่จะมีการก่อสร้างเรื่องนี้อาจจะต้องฟังเสียงสะท้อนให้รอบด้านก่อนนะครับ เพราะแม้ว่าลำน้ำพรมซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักในการที่จะรับน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์กว่าร้อยละหกสิบ แต่ก็ยังมีอีกร้อยละสี่สิบ ที่จะต้องส่งไปให้กับชาวบ้านตามลำน้ำเซินนะครับ ซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้แหละครับ พวกเขากังวลว่าอาจจะได้รับผลกระทบเกิดขึ้นหลังจากที่มีการก่อสร้าง คุณทศตาลชัยผู้สื่อข่าวพิเศษ ThaiPBS ประจำจังหวัดชัยภูมิไปติดตามเรื่องนี้มาครับ
อ่าเดี๋ยววะ แล้วมาจบกันเนี่ย
พื้นที่ไร่ข้าวโพดกว่าสิบไร่ของนายรมดายภูเขียวใช้น้ำจากลำน้ำเซินในการหล่อเลี้ยงพืชผลซึ่งในแต่ละปีเขาได้รับผลผลิตจากไร่ข้าวโพดมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับสภาพน้ำในลำน้ำเซินซึ่งหากมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
มาไหล
พลังน้ำแบบสูบกลับจริงก็รู้สึกกังวลเรื่องน้ำไม่พอใช้พอสมควร
เห็นว่าเขาประชาคมกันไปหลายรอบแล้วเขาพูดยังไงกันก็ไม่รู้นะเราไม่ได้ ถามแต่บ้านห้วยแก้วเนี่ยยังไม่ได้ประชาคมเลยเนี่ยยังเลยยัง
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ ว่าผลกระทบมันเป็นยังไงมันแห้งมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวนี้ขนาด ไม่เปิดไม่แห้งแล้ว ไม่เปิดยังทุกว่าเนี่ยเนี่ยเขาเขาใส่ตาข่าย แถวบ้านผมนะเขาใส่ตาข่ายเขาใส่เนี่ยเขาใส่นี่ไม่เป็นไรนะใส่ได้ตลอด ถ้าใส่เลยจากนี่ไปนิดหนึ่งมันเป็นลำห้วยมา
อืม
มันมารวมกันแบบนี้ใส่ตาข่ายลงไปปั๊บเนี่ยถ้าน้ำลำน้ำผมเปิดมาแล้วหมดเรียบร้อยเป็นน้ำ มัน มากพอสมควรนะครับ
หัวหน้าโครงการสำรวจและศึกษาโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับระบุว่าโครงการนี้จะไม่กระทบกับชาวบ้านผู้ใช้น้ำอย่างแน่นอนเนื่องจากโครงการจะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำไว้บนบริเวณเหนือเขื่อนจุฬาภรณ์ขึ้นไปและจะใช้น้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์เพียงแปดล้านลูกบาศก์เมตร เป็นการใช้น้ำแบบหมุนเวียนกลับและยืนยันว่าการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนจุฬาภรณ์ ยังปฏิบัติตามข้อตกลงเดิม
โครงการเขื่อนจุฬาภรณ์แบบสูบกลับเนี่ยก็จะเป็นหลักการที่ใช้น้ำเพียงก้อนเดียวนะครับที่ที่มีอยู่ประมาณแปดล้านที่อ่างน้ำสุที่เราจะจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็จะมีน้ำอยู่แปดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำตรงนี้นะครับก็จะใช้หมุนเวียนนะครับคือช่วงที่ใช้ไฟน้อยนะครับค่าไฟถูกเนี่ยเราก็จะเอามาปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นไปเก็บที่อ่างบนนะครับแล้วก็ในช่วงที่เราต้องการใช้ไฟสูงนะครับก็เป็นช่วงที่ ช่วงกลางวันนะครับช่วงนั้นก็จะมีการใช้ไฟที่ค่อนข้างสูงเราก็จะปล่อยน้ำนะครับจากอ่างบนคืออ่างจุฬาภรณ์นะครับลงมาผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ส่งให้กับระบบไฟฟ้านะครับก็เป็นการเสริมความมั่นคงให้ระบบไฟฟ้าคือเราสังเกตว่าระบบตรงนี้จะเป็นระบบปิดเพราะว่าน้ำที่ปล่อยลงมาปล่อยจากอ่างบนลงมาผ่านโรงไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วมันก็ไม่ได้ไหลไปไหนมันก็ไปเก็บไว้ที่ตัวอ่างเก็บน้ำน้ำสุที่ที่เราสร้างเขื่อนน้ำสุเอาไว้นะครับ
นี่น้ำมันสิลงลำสุไปตลอด
โครงการสำรวจและศึกษาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบสูบกลับเขื่อนจุฬาภรณ์งบประมาณในการก่อสร้าง สามหมื่นสามพัน ล้านบาท ขณะนี้ได้ผ่านการทำ อี ไอ เอ แล้วสองครั้ง เป็นโรงไฟฟ้าขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์ ถือเป็นแห่งที่สองของภาคอีสาน และเป็นแห่งที่สี่ของประเทศ โดยโครงการนี้
อ๋อเนี่ยใช่
ยังจำเป็นต้องก่อสร้างอ่างลำน้ำสุ
แล้ว ไหลมาเป็น
ที่อยู่เหนือเขื่อนจุฬาภรณ์ขึ้นไป จะก่อสร้างในพื้นที่ของกรมธนารักษ์ ซึ่งมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ล้อมรอบ และเป็นพื้นที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้กลุ่มอนุรักษ์ องค์กรพัฒนาสวัสดิการสังคมเอเชียนไลท์และภาคีเครือข่าย เตรียมทำหนังสือขอให้ทบทวนผลกระทบต่อระบบนิเวศ เนื่องจากมีความกังวลในเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ทศตาลชัย ThaiPBS รายงาน